วันนี้ประเทศชาติเราต้องเข้มแข็งนะ ก็คือ stronger together เราจะต้องเจริญเติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกัน
วลีสั้นๆ ประเทศไทยคือบ้านของเรา เราจะก้าวไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง Our Home Our Country Stronger Together เป็นแรงขับเคลื่อนกระตุ้นเตือนคนไทย ให้เกิดความรัก ความสามัคคี พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกด้าน และก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน โดยเฉพาะในยามที่บ้านเมืองกำลังประสบปัญหา และเพื่อให้พลังเชิงบวกนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเยาวชน ที่ถือเป็นต้นกล้าของประเทศชาติกรมประชาสัมพันธ์ จึงจัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า ปี ได้ส่งผลงานภาพวาดเข้าร่วมประกวดในหัวข้อ ประเทศไทยคือบ้านของเรา เราจะก้าวไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง มีเนื้อหาสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยรู้รักสามัคคี ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อวันข้างหน้าของประเทศ ซึ่งมีเยาวชนส่งผลงานเข้าร่วมทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบเก้า ผลงานซึ่งผลตัดสินปรากฏว่าเด็กหญิงภาวนาวิริยะธนสิทธิ์ หรือน้องใบบัว อายุ แปด ปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานของน้องใบบัวสื่อแนวคิดผ่านความฝันและแรงบันดาลใจว่าประเทศไทยคือบ้านของเรา เรามีพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ประเทศไทยจะสงบสุขได้จะต้องอาศัยความร่วมมือ ความรักและความสามัคคีของคนในชาติ
เพราะครอบครัวของหนูมีความฝัน ประเทศไทยคือบ้านของเรา มีศาสนาเป็นคนที่สอนให้เราทำความดีละเว้นความชั่ว มีนกสันติภาพเป็นความรักใคร่และสามัคคี มีในหลวงเป็นจุดศูนย์รวมของคนไทยทุกคน มีการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ประเทศไทยจะรักและสามัคคีกันได้ก็เหมือนท้องฟ้าสีฟ้าสดใส
น้องใบบัวบอกอีกว่ารู้สึกดีใจอย่างมากที่มีโอกาสติดหนึ่งในสามจากผลงานทั้งหมด โดยจะนำเงินรางวัลที่ได้ไปเป็นทุนการศึกษาและช่วยเหลือครอบครัวต่อไป
ดีใจค่ะ
แล้วหนูจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปทำอะไรคะลูก
เอาไปรักษาฟันแม่ค่ะ
และนี่ก็คือแนวความคิดของเด็กน้อยวัยประถมที่สะท้อนออกมาผ่านผลงาน แสดงถึงความสามารถที่ไม่เพียงเก่งเฉพาะด้านวิชาการอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังมีจินตนาการอันเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่สื่อถึงแรงบันดาลใจผ่านทางภาพวาดศิลปะ จนชนะใจกรรมการและได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการประกวดภาพวาดที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นับเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งที่ทำให้เยาวชนได้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะทางด้านศิลปะ พร้อมมีแนวคิดด้านความร่วมมือความสามัคคี โดยมีจุดเริ่มต้นจากครอบครัว ชุมชน จนถึงในระดับประเทศ